โอเคครับในในระดับที่น่าพอใจ
ครับ น่าพอใจนะครับ
เออเดี๋ยวถ้าต้องการให้มันอัน
ครับ
นี่ก็นี่ให้ขี่ไปสักพักก่อนได้สิฮู้ว่าอ่ะ
ครับผม
เอาสิ ระดับไหน
จากที่เราคาดว่าพอใจหรือเปล่าอย่างนี้นะครับอยากได้แห้งกว่านี้ก็
โอเค
ต้องมา remap ขึ้นจริงๆนะครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับช่างเอฟวันนี้ก็มีดีแม็กเก่านะครับมา ล้างไอดีนะครับอุด egr โอ้หลายอย่างเนี่ยครับคันนี้ ก็สิมีล้างไอดีนะครับอุด egr แล้วก็มีการทำงานของมอเตอร์ของมีการทำงานมอเตอร์ egr นะครับแล้วก็จะมีน้ำมันเครื่องนะครับกรองอากาศกรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่องโอ้เปลี่ยนเยอะแห้งเดี๋ยวเราชมครับผมว่ามันสีดำบ่ตัวคันนี้เลขไม่สี่แสนนะครับห้าหมื่นกิโลเดี๋ยวมาเราชมว่ามันสีดำหรือบ่ดำแต่ผมว่าดำแน่นอน
ไอดีบ่ดำ
บอครับคนนี่มือดำแน่นอน <laughs> ครับผมตอนนี้ก็เอามาเทก่อนนะครับได้จะมาขวดแต่เบิ้งเนาะอุ้ยสิครับพี่ของมาเป็นก้อนเลยนะครับเอาเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะครับเป็นแผ่นเลยอยู่ข้างในมีอีกนะครับนี่ นี่ครับ นี่สำหรับพอดไอดีนะครับ มันก็เป็นกาบเป็นกาบเหมือนกันนะครับนี่มันเป็นก้อนสีนะครับนี่ก็ไอดีนะครับนี่ยิงใส่แล้วออกมาก็สีประมาณนี้เลยครับเงางามผุดพองนี่นะครับใสปิงใสปิงใสๆเลยนะครับเดี๋ยวเราทำการประกอบกับครับตอนนี้สร้างเริ่มกับกำลังขยี้พอดไอดีนะครับครับผมสำหรับไอดีก็ทำการประกอบกับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราทำการปิดการทำงานของมอเตอร์นะครับเดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟังนะครับว่ามันจีเสียงจีนุ่มเนียนกว่าเก่าบ่ครับตอนนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะครับเป็นดักแฮมนะครับ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ พร้อมกรองเครื่องพร้อมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี้น้ำมันเครื่องตัวนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับพร้อมเปลี่ยนพร้อมกรอง โอเคครับ สำหรับกองโซล่านะครับที่ห้องที่ผมได้คั้นออกมานะครับก็สภาพ ดำปีนะครับอืมดำแบบไม่มองจีดำเลยนะครับอันนี้คือของใหม่นะครับนี่ นี่นะครับสภาพกรองอากาศอันเก่านะครับก็ดำนะครับข้างในลูกค้าทำการอยากเปลี่ยนว่าเปลี่ยนเลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเลยเอาเลยใส่เป็นกรองแดงนะครับเพื่อให้ใจได้โล่งขึ้นนะครับ
อ่าถึงขั้นตอนการอัดไฟล์นะครับ หลังจากที่เขียนไปแล้วก็ทำการอัดไฟล์ยกเลิกการทำงานของ egr ครับ
ผมซื้อมันพุ่งว่าเก่าลายป่ะครับ
เออพุ่งพุ่งพุ่ง
พุ่งเก่าเลยนะครับ
พุ่งกว่าเก่า แม่น
แต่ว่าทารี่เนี้ยก็จะพุ่งกว่านี้อีกครับอันนี้แค่คล้ายๆเหมือนทำความสะอาดข้างในให้มันโล่งให้มันหายใจง่ายขึ้นนะครับ พวกกองสลอกโซล่าเอาเปลี่ยนให้เบิดนะครับ
อ่าพุ่งพุ่ง
ของเก่านะครับ
พุ่งกว่าเก่า
เปลี่ยนเก่าคือผมขี่ไปมาซอยนี่ก็อืดแห้งอยู่
<laughs> พุ่งกว่าเอาฮู้ฮู้จากไอ้เกียร์สามนี่ฮู้เลยเลย
คือเกียร์สามอันก่อนนี่ไปเลยนะครับ
ถ้าอยากถ้าอยากได้พุ่งแห้งกว่านี้ต้องต้องอันนี้แม่นบ่ที่แม่
แม่ครับต้อง remap ครับคือ step ใช้งานธรรมดาแหละครับถ้าว่าเปลืองกว่าเก่าบ่มันอยู่ที่การขี่นะครับถ้าเฮาขี่ธรรมดาแบบว่าบ่ได้ถึงร้อยยี่สิบจังซี่นะครับบ่ถึงร้อยยี่อันนี้
บ่ถึงบ่ถึง
แม่ก็ขี่ธรรมดาแบบบ่ได้เหยียบปื้ดป้าปื้ดป้าก็มันบ่กินปานใดดอกครับ
อื
แต่ถ้า remap มาอย่าเปิดฟ้านี่กินแห้งเก่าๆแล้ว <laughs> แน่นอนครับ แต่ว่าครับดีขึ้นบ่ดีขึ้นแต่
ดีขึ้นดี
ต่างกันเลยครับถ้าถ้าดีครับ
ตอนตอนนี้เนี่ยเทียบกับของเก่านี่ดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะคือติดตามไว้ในเฟซนี่บ่ครับ
แม่น <laughs> อยู่ในเฟซ
อาจารย์นี่เป็นเป็นเป็นอาจารย์อยู่วารินนี่บ่ครับ
อ่ากุดขับปุ่น
โอ้โหก็กระปุ่นแถวบ้านผมเตอ
บ่
<laughs> แม่นครับผมอยู่แถวปทุมราช
บ้านนี่อยู่ปทุมราช
อ๋ออ๋อบ้านปทุมราชบ่ครับ
แม่น
อ้าวคนบ้านเดียวกัน <laughs> ผมก็อยู่คนอำเภอปทุมราชนี่แหละครับตำบลลือนะครับ
เอ้าบ่แม่นบ้านเดียวกันเป็น
อ้าว <laughs> ผมอยู่ตำบลลือ
อยู่อยู่บ้านเลิกอยู่บ้านเลิก
โอ้บ้านลืออยู่ครับ ผมอยู่บ้านโศกใหญ่ใกล้ๆกันครับ
บ่ เออ
อ๋ออาจารย์สอน
พี่น้องบ้านเดียวกัน
<laughs> บ้านเลิกนะครับเป็นอาจารย์อยู่ลือวิทย์บ่ครับหรืออยู่ปทุมราช
อยู่บ้านคุ้มค่ำ
อ๋อบ้านคุ้มค่ำนะครับ
โอเคครับในในระดับที่น่าพอใจ
ครับ น่าพอใจนะครับ
เออเดี๋ยวถ้าต้องการให้มันมันนี่ก็นี่ให้ขี่ไปสักพักก่อนได้สิฮู้ว่า
ครับ ครับผม
เอาสิ
แต่
ชอบไป
ตะกี้ถ้าก่อนว่าพอใจหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ
โอเค
อยากได้แรงกว่านี้ก็ต้องมา remap ขึ้นจังซี้นะครับ
โอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมตัวตัวนี้ครับ
ตัวนี้สิเป็น
egr มันก็ต้องศูนย์บ่หรือจั่งใด
เอ่อ มันสิเบิ่งตัว E egr บ่ได้ครับ มันจะมีแค่
อ๋อ
เอ่อ ความร้อน
เพราะว่าเพราะว่าเขาปิดไปแล้ว
ครับผม แล้วก็แรงดัน แล้วก็รอบเครื่องจั่งซี้นะครับ แล้วก็สิมีพวก Air ฟอก Air Flow มันนะครับ
อืม
การทำงาน แต่ส่วนมากจะมาเทียบแค่เบิ่งเบิ่งความร้อนมันนะครับ
ถอดจั่งใดตรงบ่
เดี๋ยวผมถอดก็ได้ครับอันนี้เป็นเสื้อแถมมาจากน้ำมันเครื่องนะครับ
โอเค
ตัวนี้
ครับผม